นะ ดังนั้นเนี่ยสวเนี่ยนะครับเชื่อเลยครับว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เดือนพฤษภาไปแล้วเนี่ยไอ้พวกสองร้อยกว่าคนเนี่ย จะถูกสั่งสอนหมดแล้วครับถ้าไม่ได้มาจากการแต่งตั้งนะครับ นะถ้ามาจากการเลือกตั้งเนี่ยรับรองได้เลยว่าสองร้อยกว่าคนพวกนี้ไม่มีใครเลือกหรอกครับคนไทยทั้งประเทศไม่เลือกแน่นอนนะเพราะว่าคุณไม่เคารพกติกาคุณไม่ไม่เคารพนะครับบ้านเมืองคุณไม่เคารพนะครับนะ สิ่งที่เกิดขึ้นให้กับพี่น้องประชาชน อันนี้คืออยากจะพูดอยากจะบอกเลยว่า พรรคเพื่อไทยก็อย่าไปหักหลังประชาชน ผมเลือกมาหนึ่งคะแนนผมก็อยากจะใช้สิทธิ์ของผมว่าถ้าพรรคเพื่อไทยหักหลังไปเอาสองปอเข้ามาร่วมก็สมัยหน้าผมก็ไม่เลือกพรรคเพื่อไทย ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า สวนะครับเป็นสวที่รับการแต่งตั้ง จาก นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ นะครับสายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งได้รับพระราชทานนะครับนะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม นะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการนะครับ นะ ที่ นะครับนำเสนอโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่คัดสรรสวสายของสองลุงนะครับนะนำขึ้นทูลเกล้านะครับให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับลงพระปรมาภิไธยนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับสวถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะ นะครับในวันนี้ต้องถือว่าสวนะครับกำลังมีบทบาทในการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับนะซึ่งมีสวอยู่ทั้งสิ้นสองร้อยห้าสิบเสียงนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศไทย ก็ไม่รู้จะเลือกตั้งไปทำไมต่อไป ถ้าหากว่ามีการยึดติดกับสวสองร้อยห้าสิบเสียง และไม่สามารถที่จะนะครับเลือกนายกรัฐมนตรีที่ได้มาจากการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนได้ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า <coughs> นะครับ พรรคก้าวไกลนะเป็นพรรคที่ได้อันดับหนึ่ง พรรคเพื่อไทยได้อันดับสอง ขณะนี้พรรคก้าวไกลก็ ยอมปลดล็อกให้กับพรรคเพื่อไทยในการ นะครับ <coughs> แสวงหาพันธมิตรในการที่จะมา ร่วมกันตั้งรัฐบาลให้ได้ รวมทั้งสิ้นสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง นะครับรวมทั้งสวด้วยแต่ เนื่องจากการปลดล็อกของ เพื่อไทย ในการที่จะได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเนี่ย ต้องได้พรรคร่วมสนับสนุนก็คือพรรค ร่วมรัฐบาลเดิมนะครับให้การสนับสนุนอย่างต่ำก็ต้องมีนะครับอีกแปดสิบเสียงหรือเจ็ดสิบห้าเสียงอย่างน้อยนะครับ ถึงจะได้นะ ไม่ต้องพึ่งสว พี่น้องประชาชนครับ ถ้าหากไม่ได้ พรรค ร่วมรัฐบาลเดิม นะพรรคเพื่อไทยก็ต้องไปพึ่งสวเหมือนเดิม ซึ่งจะได้เจ็ดสิบกว่าเสียงเนี่ยหรือแปดสิบเสียงเนี่ยมันยากนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ตอนนี้นะครับ ผมมองว่า ก็ไม่ต้องมีรัฐบาล ก็รอสวนะครับ ปลดล็อกสวไปเลยอีกสิบเดือน นะครับถ้าเลือกตั้งไม่ได้ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ให้พรรค ที่สามพรรคที่สี่พรรคที่ห้าไปรวมหัวกัน โดยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเสียง แล้วก็ไปรวมกับสว ก็ให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับโดยให้ใครก็ได้ในพรรค ฝ่ายค้านเนี่ยที่มีเสียงจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเสียงเนี่ยนะ ในขณะนี้นะครับไปจัดตั้งรัฐบาล ผมก็อยากดูเหมือนกันว่า ประเทศไทยจะเดินไปยังไง เมื่อมีเสียงอยู่แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเสียง นะครับนะ แล้วจะไปตั้งร่วมกับสวสองร้อยห้าสิบเสียง โดยที่ มีคะแนนเสียงน้อยกว่าพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลนะรวมแล้วแปดพรรค นะครับสามร้อยสิบสองเสียง ผมยังมองไม่ออกเลยว่าบ้านเมืองจะเดินไปยังไงถ้า พรรค ที่อ้างว่าตัวเองเป็นพรรคที่ จะสนับสนุน ระบบประชาธิปไตย นะครับโดยการ สนับสนุนให้มีการ จัดตั้งรัฐบาล โดยพรรคที่หนึ่งพรรคที่สอง นะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ผมไม่เห็นเลยว่าบ้านเมืองจะเดินไปได้ ถ้าสว ยังยึดติดกับพรรคก้าวไกล หรือ พรรคร่วม รัฐบาลเดิม ยังยึดติดกับพรรคก้าวไกล ผมเรียนอย่างนี้ทราบนะครับว่า วาทกรรมเนี่ยต่างๆเนี่ยของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ต่อให้มีแปดพรรคเดิม ผมก็มองว่า เรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยยังไงพรรคก้าวไกลก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมา ข้ออ้าง ต่อให้ไม่มีหนึ่งร้อยสิบสอง สวก็ไม่มีทางเลือกพรรคก้าวไกล ร่วมกับพรรคเพื่อไทย ต่อให้พรุ่งนี้พรรคก้าวไกลแถลงเลยว่า ผมจะไม่แตะต้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ผมก็เชื่อว่าไม่มีสวที่ไหนจะมาเลือกพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลแน่นอน นะ ผมบอกให้เลยว่า วันนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตย์ ซึ่งผมก็เป็นคนเลือกคนเลือกพรรคเพื่อไทยด้วย ต่อไปผมก็จะไม่เลือกพรรคเพื่อไทยนะเพราะถือว่าตบัดสัตย์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศในการที่จะเอาสองลุงเข้ามาร่วมเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นะ ผมยังมองไม่ออกเลยว่าการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการแถลงโดยหัวหน้าพรรคก็ดี นะในการหาเสียงทั่วประเทศก็ดี จะไม่ร่วมกับ สองลุง แล้ววันนี้เนี่ย จะตบัดสัตย์ในการมาเลือกสองลุงเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย ผมยังมองไม่ออกเลยว่า จะมีม็อบ มืดฟ้ามัวดินขนาดไหน ที่จะลงบนถนนถ้าหากมีการเลือก สองปอเข้ามาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย เพราะประเด็นของ เรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่า พรรคเพื่อไทย มีโอกาสจัดตั้งถ้าตั้งไม่ได้ก็ไม่ต้องตั้ง ก็ผมมองว่าให้รอ และให้พรรคที่สามคือพรรคเสี่ยหนูไปตั้งแทน ผมก็อยากดูว่าจะมีคนเอากัญชาเท่าไหร่ไม่เอากัญชาเท่าไหร่ นะแล้วจะตั้งได้จริงไหม แล้วก็พรรคเพื่อไทยกับพรรคแปดพรรคร่วมเหมือนเดิม นะครับยืนหยัดเหมือนเดิมและหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเสียงจะไปตั้งรัฐบาลได้อย่างไร ก็ตั้งไม่ได้ต่อให้มีสวสนับสนุนอาจจะได้เป็นนายก แต่พอเวลาที่ไปประชุม นะครับครม.หรือประชุมสภา โหวตไม่ผ่าน ก็ถือว่ายุบสภาเลือกตั้งใหม่ ผมนึกบอกว่าเรื่องพวกนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ จริงๆต้องเห็นแก่ประเทศชาติเห็นแก่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่อยากจะมีรัฐบาลชุดใหม่ บ้านเมืองก็ไม่ต้องวุ่นวายนะครับนะ ก็ไม่ต้องมีม็อบไม่ต้องมีความวุ่นวายนะครับ นะ ประเด็นแค่นี้ ไหนคุณบอกว่าคุณรักชาติไงสวบอกรักชาติแต่ก็มันมีตั้งเงื่อนไขทุกแง่ทุกมุม นะ พอไม่พอใจ ก็ไปตรวจสอบสวที่ ให้คะแนนพรรคเพื่อพรรคก้าวไกล นะ ผมถามว่าถ้าต่อไปเนี่ย บ้านเมืองอยู่ในมือสวนะครับสองร้อยห้าสิบเสียง อยู่ในมือพรรคฝ่ายฝ่ายของเผด็จการเนี่ยนะครับ และประเทศชาติจะเดินกันยังไง ผมอยากเห็นการบริหารงานของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเดินแปดพรรคนี่แหละนะ ว่าเขาจะเดินยังไง ถ้าเขาดี นะครับถ้าเขาดี ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ก็ถือว่าโชคดีแต่เขาบริหารไม่เป็นบริหารไม่ดีมีการทุจริต ผมเชื่อว่าสมัยหน้าเขาก็อยู่ได้ไม่นาน นะ ดังนั้นสวชุดนี้ นะครับ ควรเห็นแก่ประเทศชาติบ้าง อย่าเอาแต่ใจเหมือนคนแก่ นะครับ อยากให้มีเด็กเอาใจ นะ สมัยก่อนเนี่ยในอดีตเนี่ยนะคนแก่แถวบ้านผมเนี่ยอายุเจ็ดสิบอายุหกสิบอย่างเงี้ย พวกเนี้ยต้องการมีเด็กเอาใจต้องการคนเอาใจนะ พอพอไม่ได้ดังใจก็ ร้องไห้งอแงนะ ตีออกช็อกตัว นะครับขาสั่นปึ๊บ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 พอพวกนี้คือต้องการคนเอาใจนะ ดังนั้นเนี่ยสวพวกเนี้ยนะครับถือว่าเป็นสวขี้เลื่อยนะไม่มีคุณสมบัติที่จะเหมาะที่จะเป็นนักการเมืองอีกต่อไปเพราะอายุ นะครับบางคนเนี่ยหกเจ็ดสิบนะ น่าจะมีสมองคิดถึงประเทศชาติบ้าง ไม่ใช่คุณเอาสถาบันลงมาอ้างอยู่ตลอดเวลา นะครับสถาบันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย <coughs> แต่พวกคุณกำลังดึงสถาบันลงมา <coughs> นะครับผู้ยี่ผู้ยำ ทั้งนั้นที่สถาบันไม่เคยแตะต้องการเมืองไม่เคยแตะต้องอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกคุณเลย ในขณะนี้นะครับ นะ ผมได้ไปขึ้นศาลกับสวอุปกิจเมื่อเช้านี้ ก็เล่าถึงบรรยากาศให้ฟังนิดนึงว่า ก็ขอบคุณท่านองค์คณะผู้พิพากษาศาลอาญารัชดานะครับ ที่ได้ให้โอกาสผมในการไปขอคัดเอกสารนะครับจากคดีของตุลบินหลัดกับพวกนะครับแล้วก็ขออนุญาตให้โอกาสผมไปคัด นะครับคำให้การของ นะครับ พันตำรวจโทมนพงศ์กับพวกนะครับนะที่สำนักงานเจรตำรวจแห่งชาติ นะและทำให้คดีนี้ ให้โอกาสผมได้การเลื่อนคดีของสวอุปกิจไปเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับถึงจะมีการนัดไต่สวนมูลฟ้องกันนะครับอย่างเป็นทางการอีกนัดหนึ่งซึ่งในวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยก็จะเป็นการรวมคดีนะครับที่มีการฟ้องมาทั้งสิ้นสองคดีนะรวมแล้วหกสิบล้านบาทนะครับนะที่เรียกค่าเสียหายมาด้วย